ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนน้ำท่วมบางครั้งเหนือการคาดหมายแต่น้ำลดกำหนดได้เด้อ <laughs> สิบอกให้น้ำท่วมภัยธรรมชาติ
น้ำท่วมอ่างทองบ้านน้องนงครานพี่ยัง
น้ำท่วมทุกฝ่ายต้องช่วยกันการเตรียมการรับกับน้ำท่วมหรือน้ำหลากรัฐบาลโดยเฉพาะกรมชลประทานทำไหมคำตอบคือทำแต่ทิศทางของน้ำที่เราตั้งรับกับปริมาณของน้ำที่เกินพอดียากนักจะควบคุมได้
การเตรียมการเครื่องจักรเครื่องมือในความพร้อมก่อนฝนตกหนักน้ำท่วมสำนักเครื่องจักรกลสำนักชลประทานทุกสำนักเตรียมการบนจุดเสี่ยงต่างๆไปวางเครื่องจักรเครื่องมือทำไว้อย่างนี้แต่พฤติกรรมการตกและพฤติกรรมน้ำท่วมมันเปลี่ยนรูปแบบไปสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นจุดเสี่ยงมันไม่ใช่แต่จุดที่เยอะจุดเสี่ยงเพิ่มขึ้นยกตัวอย่างที่ลำเชียงไกรไม่คิดว่าคันก่อสร้างชั่วคราวมันจะขาดเครื่องจักรเครื่องมือของสำนักกลก็อยู่ที่นั่นทั้งหมดแต่ไม่พอผมก็ระดมจากส่วนกลางไปหรือส่วนอื่นๆที่มีเครื่องจักรเหมาะจะใช้แก้ปัญหาตรงนั้นมาร์แมคโครแมคโครบูมยาวบูมสั้นรถเครน100 ตัน50 ตันก็ระดมไปช่วยเราต้องเพิ่มเติมเครื่องจักรเครื่องมือที่มันเกิดวิกฤตในพื้นที่นั้นๆ
แต่เรื่องการทำให้น้ำลดเรากำหนดได้
27 ผมได้เปิดศูนย์เฉพาะกิจเฝ้าระวังสนับสนุนเครื่องจักรเครื่องมือให้กับพื้นที่ต่างๆที่จะมีความต้องการในส่วนของจังหวัดอุบลที่พิบูลวันนี้เราก็ระดมเครื่องจักรเครื่องมือเข้าไปเตรียมการหากจะมีพายุในภาคอีสานเราเตรียมไว้ก่อนตรงนั้นระหว่างน้ำโขงกับแม่น้ำมูลให้ทีมงานไปติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำอย่างน้อย100 ตัวผลักดันน้ำให้ลงลำน้ำโขงเร็วที่สุดสำนักกลทำงานเต็มที่ทั้ง24 ชั่วโมงผมยืนอยู่ตรงนี้ต้องกำกับอยู่ที่นี่ในภูมิภาคผมมีทีมงานมีศูนย์ต่างๆที่คอย support ในทางปฏิบัติอยู่แล้วผมอยู่นี่นอนนี่ทั้งวันทั้งคืนกับลูกน้องผมสามารถสั่งซ้ายขวากำกับบนได้กำกับล่างได้ตรงนั้นขาดตรงนี้เกินตรงนั้นต้องเสริมสั่งการได้ทันทีเราก็ไม่ประมาทระดมเครื่องจักรเจ้าหน้าที่ไปเฝ้าระวังและทำ
ไม่เกินกำลังการช่วยเหลือสรุปสุดกำลังสุดฝีมือไม่มีใครงอมืองอเท้ากับการช่วยเหลือประชาชนที่ถูกน้ำท่วมขอรับเพื่อลดทุกข์ร้อนของชาวบ้าน
เป็นห่วงคนถูกน้ำท่วมพวกเขาคงน่วมไปนานเต็มที เอาใจช่วยคนถูกน้ำท่วมทุกที ปีหน้าฟ้าไม่มีอย่าท่วมแบบนี้อีกเลยโอ้อา
ข่าวดีๆกับพี่คำรณเอาใจช่วยพี่น้องชาวไทยทุกคนทุกพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมให้อยู่รอดปลอดภัยและส่งกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงานทุกพื้นที่ที่เข้าช่วยเหลือชาวบ้านแบบ 24 ชั่วโมงด้วยนะ <laughs> จะบอกให้
ปีหน้าฟ้าไม่มีอย่าท่วมแบบนี้อีกเลยโอ้อา